สวัสดีครับวันนี้ก็ เกี่ยวหญ้าให้งัวมาแล้วนะครับ นี่ครับหญ้า หญ้าแบบนี้ครับงัวกินดีมากเลยครับนี่ครับ เป็นหญ้าปากควายนี่ครับหญ้าเป็นกอนะครับกอใหญ่ๆนี่ครับเขียว นี่ครับ นี่ครับต้นใหญ่มัน สูงประมาณนี้ครับเป็นกอนะครับ เหมือนแต่กอเหมือนกอข้าว นี่ครับ ได้ สามกระสอบครับ นี่ครับกินดีมากนี่ครับ ให้มันกินตอนเย็นครับดึกๆแล้วผมจะมามาให้มันอีกครั้งหนึ่ง นี่ครับ เมื่อวานนี้ได้หนึ่งกระสอบ วันนี้ไปเกี่ยวกับ แฟนนะครับสองคน นี่ครับหญ้า จะพามาดู นี่ครับ นี่ครับเห็นไหมครับในกระสอบนี่ครับแล้วก็อีกนี่กระสอบเอาใส่รถมอไซค์ครับไม่ใช่ใส่ล้อนี่ครับ นี่เต็มเลยครับนี่ครับ กระสอบหนักมากเลยครับ นี่ครับตัวใหญ่ ให้ได้กินถึงพรุ่งนี้เช้าเลยครับ กินดีทั้ง ตัวผู้ ตัวนี่ครับ ตัวเมียก็กินนะครับ นี่ครับ เอาไว้ข้างนอกครับถ้ามันโดนขี้มัน มันจะไม่กิน ให้กองไว้อย่างนี้ ถ้าให้มันเยอะครับมันเลือกกิน มันจะกินไม่หมดเสียดายหญ้าครับ หน้านี้หน้าแล้งหาหญ้าให้วัวกินยากมากเลยนะครับ ไม่ค่อยมี เพราะว่ามันแห้ง นี่ครับอันนี้เป็นหญ้าธรรมชาตินะครับ ไปเกี่ยวมาในสวนเขานะครับ เขาเขาบอกว่ามันรกครับเขาไม่ได้เลี้ยงวัวผมก็เลยไปเกี่ยวมา ก็ติดติด ใกล้ที่ นากันนี่แหละครับไม่ไกล นี่ครับ ส่วนน้ำผมก็ตักในสระครับ ให้งัวผมกินนี่ครับ สระ ตัวนี้ก็เอามา รดน้ำปุ๋ยนะครับ พ่นปุ๋ยพ่นยาให้พืชผม ให้ถั่วนี่ครับถั่ว นี่ครับ ผมไม่ได้สูบน้ำใส่ถั่วนะครับผมไม่ได้ ใช้น้ำสระนะครับ เพราะว่าน้ำสระเอาไว้ใช้ประโยชน์ที่ใช้น้ำน้อยๆเพราะว่าน้ำมันจะลด ส่วนน้ำ ที่ผมใส่ถั่วผมนี่ใช้น้ำบาดาล นี่ครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยครับ สวัสดีครับ